โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะสับสนกันเยอะมาก เกี่ยวกับโครงการประกันราคาข้าว กับโครงการ ห้าร้อย บาทต่อไร่ คนละโครงการกันอย่าเอาไปปะปน อย่าเอาไปสับสนนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะเลย โครงการประกันราคาข้าวก็คือว่าคุณต้องไปแจ้งเพาะปลูก แจ้งเก็บเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วรัฐก็จะมีราคากลาง ว่าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วยเท่าไหร่ ข้าวเปลือก ข้าวหอม ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ อะไรก็ว่ากันไป มีราคา ราคาเกณฑ์อ้างอิงมา ถ้าคุณขายถูกกว่าเรื่องของราคาที่รัฐบาลเขาประกันเอาไว้ให้ คุณก็เอาส่วนต่างไป อันนี้อธิบายง่ายๆ ส่วนโครงการ ห้าร้อย บาทต่อไร่ที่จะให้ชาวนาเนี่ยมันชื่อว่าโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าว ก็ค่าเกี่ยวค่านู่นค่านี่มันเยอะ รัฐก็เลยช่วยให้ ห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ก็ครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข่าวแว่วมาว่าสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยเรื่องนี้จะสรุปเรื่อง ห้าร้อย บาทแล้ว แล้วก็จะมีการโอนเงินนะใจ
ครับผม ก็ได้ฟังจากที่คุณอนุวัฒน์เขา สรุปมาให้นะครับผม ก็ตามนั้นเลย แต่ผมจะ เอ่อ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ จาก สำนักพิมพ์แนวหน้านะครับ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเนี่ยที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับผม นายจุรินทร์นะครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับผม เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมตินะครับ อนุมัติหรือเห็นชอบเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของดำเนินการมาตรการความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและยางพารานะครับ วงเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย หกหมื่น กว่าล้านบาทเลยนะครับ ดังนี้นะครับ สิน สินค้าข้าวนะ วงเงินอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นโครงการประกันรายได้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มาตรการคู่ขนานและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตรผู้ปลูกข้าวเนี่ยนะครับ โดยโครงการประกันรายได้ ปีที่สองเนี่ยกำหนดราคาและปริมาณประกัน รายได้เกษตรกร เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาประกันตนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปริมาณไม่เกิน สิบสี่ ตันนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา เอ่อประกันตนละ เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ปริมาณไม่เกินละ สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยราคาประกัน ตันที่ตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะ ปริมาณไม่เกินสามสิบตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับปริมาณไม่เกินยี่สิบห้าตัน ข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยนะราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปริมาณตันไม่เกินละสิบหกตันเนี่ยระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ทั้งสิ้นเนี่ย เริ่มที่เดือนตุลาคมจนถึงพฤษภาคมนะครับหกสิบสี่ปีหน้าเลยนะครับ ส่วนมาตรการคู่ขนานควบคู่กับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ในปีหกสี่เนี่ย หกสามถึงหกสี่นะครับก็ได้แก่นะครับหนึ่งโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเนาะระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนนะครับจนไปถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับปีหน้าเลยนะ โดยนอกจากเกษตรกรที่จะได้รับสินเชื่อและไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับเกษตรเกษตรกรที่ ยุ้งฉางนะครับจะได้รับค่าฝาก เก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กรณีสหกรณ์นะครับจะได้รับตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับและสมาชิกจะได้รับตันละห้าร้อยบาทนะครับ จากเดิมเนี่ยมันตันละ หนึ่งพัน บาทนะถ้าผมเคย จำไม่ผิดนะครับไอ้ตันที่สมาชิกจะได้รับเนี่ยนะครับ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและ สร้างมูลค่าเพิ่มโดย สถาบันเกษตรกรเนาะ ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเริ่มหนึ่งตุลาคมจนถึง สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้าเช่นเดิมนะครับ โดยสหกรณ์นะครับเสียดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเนาะ และ โครงการที่สามจะเป็นการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกันตน การค้าข้าวในการเก็บสต็อกเนี่ยนะครับระยะเวลาดำเนินการหนึ่งพฤศจิกายนนะครับจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ให้ผู้ประกอบการเก็บข้าวไว้ในระยะเวลา สองถึงหก เดือนนะครับและจะได้รับชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสามเนาะซึ่งจะสามารถดูดซับอุปทานในช่วงที่เปลือกข้าวเปลือกออกสู่ตลาดมากนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาข้าวเปลือกเนาะโดยมีเป้าหมายอยู่ที่เจ็ดล้านตันนะครับต่อข้าวเปลือกซึ่ง ส่งผลให้ราคาข้าวมีเสถียรภาพช่วยให้รัฐบาลประหยัดงบประมาณในการชดเชยของโครงการประกันรายได้นะครับ ในส่วนของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตรผู้ปลูกข้าวเนี่ย ปีการผลิตนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะเริ่มเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพผลิตข้าวนะครับ โดยในช่วงแรกนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลก่อนเนาะจะจ่ายให้เนี่ยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ นะครับในรอบแรกเบื้องต้นนะครับอัตราไร่ละห้าร้อยบาทนะครับไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่นะครับก็คือสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และในช่วงต่อไปจะได้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนำเสนอครม.อีกทีนะครับเพื่อขอรับจัดจัดสรรงบประมาณการเพิ่มต่อไปนะครับ ทางด้านการเกษตรนะครับชาวสวนยางในโครงการประกันรายได้นะครับชาวสวนยางเนี่ยปีที่สองจะได้รับอนุมัติเช่นกันโดยกำหนดราคาประกันรายได้ ยางแผ่นดิบเนี่ยกิโลละหกสิบบาทนะครับน้ำยางสดกิโลละห้าสิบเจ็ดบาทนะครับยางก้อนถ้วยนะครับกิโลละยี่สิบสามบาท รายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่ให้คนกรีดนะ รายละสี่สิบและเจ้าของสวนร้อยละ หกสิบนะครับวงเงินทั้งสิ้นก็ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะระยะเวลาดำเนินการ นะครับเริ่มตุลาคมจนถึงมีนาคมหกสี่ปีหน้านะครับ แต่ระหว่างนี้ยางพาราและราคาดีดตัวสูงขึ้นนะครับทะลุรายได้ที่ประกัน ไว้สร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมากนะครับแต่โครงการประกันรายได้เกษตรก็อยากเดินหน้าเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าราคาตกลงมาเกษตรกรจะอยู่รอดด้วยการประกันรายได้ที่ได้รับอนุมัติตรงนี้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งนิดนึงนะครับเกี่ยวกับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีเงินเข้าทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้แล้วก็รูดซื้อสินค้าได้นะครับ ห้ารายการแรกนะครับ เอ่อขออภัยครับสี่รายการแรกนะครับจะเป็นเรื่องของในส่วนเรื่องของการรูดซื้อสินค้านะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ จะมีค่าเดินทาง นะครับสาธารณะเนี่ยจะมีรถเมล์รถไฟฟ้ารถทัวร์นะครับ หรือรถบขสเนี่ยครับ ก็จำนวนห้าร้อยบาททั้งสามส่วนนี้เนาะ แล้วก็เงินช่วยเหลือซื้อสินค้า สูงสุดสามร้อยบาทนะครับ ซื้อสินค้าเพิ่มเติมห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้เป็นเงินพิเศษนะครับถ้าใครไม่ไม่เข้าใจเงินตรงนี้สามารถไปรับฟังคลิปวิดีโอเก่าๆได้นะครับสำหรับเงินในส่วนนี้ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มสี่สิบห้าบาทสามเดือนนะครับ ต่อมาสามส่วนตรงนี้สามส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นในส่วนของการกดเงินสดนะครับหรือกดมาออกจากตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับ จะมีเบี้ยความพิการนะครับเพิ่มเติมสองร้อยบาทนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับหนึ่งร้อยบาทและสองร้อยสามสิบบาทนะครับ เงินทั้งเจ็ดส่วนนี้นะครับถ้ามองเป็นภาพรวมแล้วมันมีมูลค่า เยอะมากจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยเขาอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับอยู่ได้ เดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับเช็คสิทธิ์กันได้นะครับก็คลิปวิดีโอเก่าๆได้ทำเอาไว้ให้ให้ดูแล้วนะไปรับฟังกันได้นะครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว สาม ทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สาม ทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สาม ทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สาม ทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สาม ทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ทีวีด้วยนะครับ สำหรับนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ